แฉเสียงเหนือ มามา มามา ไปไป ไหนมามา คนนี้สายใต้ I want eat good boy บายบายยังไงบายบาย ไหนหมา สวัสดีครับ ครับ คนไหนเก่งๆ จกมือขึ้น เย้ คนนี้มั่งอ่ะ คนไหนเก่งๆจกมือขึ้น เย้ มามา ไปไป ไปไป สดชื่น I want eat อ่ำ ยังไง นี่ไง I want eat คนไหนรักมาม่าจกมือขึ้น อ้าว ไม่รัก จบ บายบาย บายบาย คนไหนเก่งเก่งก็ตบมือแปะแปะนะ คนไหนเก่งเก่งก็ตบมือแปะแปะ จะตบมือแปะแปะไอ้จะตบมือเฮ้ยเออ เออ ครับ โอเค แค่นั้นแหละ